ครับขออนุญาตสวัสดี ท่าน ผู้ชม FC นายอำเภอครัวจอมยุทธ ที่รักทุกท่านครับ ผมธีรยุทธนาวิเดลครับนายอำเภอจุฬาภรณ์ วันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนกลุ่มวิสาหกิจ บ้านควนตอหมู่ที่ 8 ตำบลทุ่งโพ ซึ่งเมื่อวานทางกลุ่มได้กรุณาไปหาผม เรื่องของการนำเสนอ ผลิตภัณฑ์โกโก้ที่แปรรูปมาจากผลโกโก้ครับที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้ ซึ่งผมเล็งเห็นแล้วว่า โกโก้นั้นมีสรรพคุณในเรื่องของ การลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรที่ สามารถเป็นนำไป ในเรื่องของการดูแลสุขภาพสำหรับกลุ่มคนรักสุขภาพได้ สามารถที่จะทำให้ ปริมาณไขมันในเลือดนี่ลดลง แล้วก็เรื่องของความดันโลหิตก็ดี อันนี้ผมถือโอกาสเอาตัวผมเป็นตัวทดลอง
ที่มาที่ไปของกลุ่มเกษตรนวัตกรรมทุ่งโพนะครับสืบเนื่องมาจากในพื้นที่เองเนี่ยนะครับเรามี เกษตรกรที่ปลูกต้นโกโก้เนี่ย เสร็จแล้วไม่มีตลาดที่จะไปต่อนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่ผ่านมา กระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ ในกลุ่มเราได้เริ่มต้นเล็งเห็นว่าโกโก้เนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญรวมถึงว่า ช่องทางที่จะไปต่อแล้วก็อนาคตของพืชเนี่ยมันเป็นพืชที่ ดูแลง่ายปลูกง่ายและเป็นพื้นที่ของจังหวัดนครเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นถ้าเทียบกับทั่วประเทศก็คือว่าเป็นโซนร้อนชื้นแล้วก็มีฝนตกชุกบ่อยนะครับซึ่งโกโก้เนี่ยจะชอบนะครับและอีกเด่นที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของความหลากหลายของภูมิประเทศเนี่ยจะทำให้โกโก้เนี่ยนะครับ จะมีความเป็นเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ในพื้นถิ่นได้ดีมากนะครับนั่นก็เป็นที่มาของโกโก้ที่เราเล็งเห็นว่ามีอนาคต เสร็จแล้วเริ่มในส่วนของกลุ่มเราเนี่ยมองว่า ในพื้นที่เราเนี่ยมีคนปลูกแต่ปัญหาคือจะไปขายใครนั่นคือโจทย์สำคัญของเกษตรกรที่เราไปสำรวจตลาดมาแล้วพบว่า ไม่รู้จะขายใครผลผลิตที่ออกมาเนี่ยก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะครับเสียกำลังใจ ในกลุ่มเล็งเห็นตรงนี้นะครับว่าเราจะสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้ดีขึ้นด้วยพื้นฐานเกษตรที่มีอยู่ได้อย่างไรนั่นก็เป็นที่มาของการรวมตัวการจัดตั้งกลุ่มและในกลุ่มเราเองก็จะมีกระบวนการในการทำตั้งแต่ต้นน้ำนะครับต้นน้ำความหมายคือ เราก็มีปลูกนะครับรับซื้อของสมาชิกเข้ามาแล้วก็มีการแปรรูป ตั้งแต่เมล็ดแห้งไปกระทั่งถึงเป็นโกโก้เป็นช็อกโกแลตเป็นโกโก้ mass เป็นโกโก้ ผงนะครับแล้วก็เป็นช็อกโกแลตบาร์นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มได้ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วก็มี ตลาดได้ มีการทดลองส่งไปตลาดที่เป็น คราฟต์ช็อกโกแลตเป็นคราฟต์โกโก้เนี่ยนะครับให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางท่านนายอำเภอแล้วก็ คณะทาง จังอำเภอจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับเล็งเห็นว่าพืชตัวนี้เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอแล้วก็อยากจะยกระดับรายได้ของเกษตรกรในชุมชนให้สูงขึ้นนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ตามที่เรียนไป ข้างต้นตรงนี้นะครับก็
วิสาหกิจชุมชน
จะช่วยให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะสร้างมูลค่าสร้างรายได้จากตรงนี้ได้มากขึ้นซึ่งก็จะช่วยยกระดับตรงนี้ให้มีความเข้มแข็งและก็มั่นคงมากขึ้น
ของคนระนอ ง ร่วม พัฒนาส่งเสริมภูมิปัญญาภายในชุมชน
ในชุมชนครับ
เพิ่มรายได้ให้กับทุกคนวิสาหกิจชุมชน